Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ท่านเป็นแผ่นดินแบบไหน ฮีบรูบทที่ หก ข้อ เจ็ดถึงแปด เพราะว่าพื้นดินที่ได้รับน้ำฝนอยู่เสมอ และทำให้เกิดพืชผักอันเป็นประโยชน์แก่คนที่เพาะปลูก ก็ได้รับพระพรจากพระเจ้า แต่ถ้าพื้นดินนั้นผลิตต้นหนามใหญ่และหนามย่อย มันก็ไร้ค่าจนเกือบจะถูกแช่งสาป แล้วในที่สุดก็จะถูกเผาไฟ แผ่นดินคือจิตใจของมนุษย์ น้ำฝนคือน้ำพระวจนะที่ตกลงมาไม่หยุด คำเทศนา การอธิษฐาน เสียงเตือนจากพระวิญญาณที่หลั่งลงซ้ำแล้วซ้ำเล่า พระคัมภีร์เตือนว่าหากแผ่นดินคือชีวิตคริสเตียน ดูดซับพระพรแต่ไม่เกิดผล กลับงอกหนามและความบาป ความเย็นชาทางวิญญาณ ความดื้อดึงต่อการกลับใจ ดินนั้นก็ไร้ค่า ในภาษากรีกคือไม่ผ่านการทดสอบ พระเจ้าทรงอดทนต่อเราเป็นเวลานาน พระองค์เทน้ำฝนแห่งพระคุณลงมาเสมอ แต่หากเราตอบสนองด้วยความเย็นชา ไม่กลับใจ ไม่ให้พระวิญญาณหล่อเลี้ยง วาระสุดท้ายของแผ่นดิน เช่นนั้นคือการถูกเผา คือการพิพากษา วันนี้ยังไม่สายเกินไป แผ่นดินที่แห้งแล้งสามารถกลับชุ่มชื้นได้ ถ้าเราคุกเข่าลง ร้องทูลพระเจ้า ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ พลิกฟื้นดินแห่งจิตใจเราอีกครั้ง พระเจ้ายังทรงประสงค์ให้เรากลับใจ ให้เกิดผลแห่งความชอบธรรม ให้หัวใจเราตอบสนองพระวจนะด้วยความกลัวเกรงและเชื่อฟัง ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ